เฮ็ดอิหยังครับไอ้คิว
แก้ว เตรียมแนวไปเล่นทงครับพี่น้องไปเฮ็ดกระสังปลาไปไปกระสังปลาก็สิไปเฮ็ด บั้งไฟตะไลและบั้งไฟหางให้พี่น้องได้รับดูรับชมด้วยกันนะ หกหุน สามหุนสี่หุนสิออกมาเป็นแบบใดสิเป็นหัวระเบิดบ่หัวระเบิดสิดีบ่ดีเอาใจซอยน้องกัน มือใหม่ครับผู้รักผักจำผสมเดาเป็นสูตรเลาะลงถงครับผม ครับ ไปพอกันอยู่หน้าครับพี่น้องเตรียมอุปกรณ์ สีนี้บอกไฟกาบกล้วยเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องทดลองทดลอง ไปละ ครับ สวัสดีครับผม อ่าพ่อของเราเลาะลงทงอีกแล้วนะครับ มื้อนี้แก้มือเขาล่ะครับ เนื่องจากสี่หุนรอบก้อนไปบ่รอด มาสูบน้ำครับพี่น้องเจ้าขนาด เทิงสูบน้ำเทิงปล่อยปลามันเลยได้จำเป็นต้องให้สูบแต่ว่าก็คือเก่าครับฟ้าวไทยเห็นให้พี่น้องให้เบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เป็นตะไลสี่หุนเปลี่ยนทอไหม เนื่องจากรอบก้อนน่ะเดินบ่ได้นะครับเดินบ่ผ่าน นี่ครับ ทอเหลืองเปลี่ยนเป็นทอเหลืองหูทอเก่าครับอันนี้เป็นหัวระเบิด สไตล์ เราลงทงเอาครับ หมายหูแต่ว่าจอตามหูครับเอากลางใส่เลย บ่ฟิกปานไหนครับมักย่อยผมมักให้มันย่อยลงนิดนึงแต่ว่าที่ผ่านมา ขึ้นจะว่าไรตำดินครับพี่น้องย่อยจนมาหอดขี้ดินครับ แล้วก็ นี่ บั้งไฟน้อยครับมัดลวกแข่งกับหมอพงครับตำมือตำกันอยู่หน้าสดสดร้อนๆตำแล้วอยู่เดี๋ยวนี้ครับ มา มาเบิ้งครับมาเบิ้ง ครับผมปล่อยปลาโขกน้องหน้าครับ ลงปลาดุกไปเรียบร้อยครับลงบ่อไป สี่พันตัว อันนี้เป็นปลานิ่นมันพี่น้อง เอามาใหญ่ลงก็ได้กิน ไปอะไรลงนี่
อันหนึ่งเอาไปลงบ่อพุ่นนำกัน อันนี้ลงห้องก้นปลาดุกนี่
ครับไปเลยพี่น้อง สูบน้ำ ใหญ่ไปไว้แล้วลูกเด้อ นะใหญ่ไปไว้นะลูกนะ ผสมน้ำซาเข้าไปเพิ่นเนาะครับเพราะอุณหภูมิต่างกัน ย่านมันช็อกเพิ่นนอกน้ำ ว้าย เรียบร้อยครับมาตรฐาน เอามาเรียนได้เด้อ Fc ท่านใด อยากกินปูกินปลา อีกสามเดือนสี่เดือนครับนับมือเลยเลยพ่อกิน บรรยากาศ ครับพี่น้องสูบน้ำเลี้ยงปูเลี้ยงปลา บอกว่าไงยังครับ
มาครับพี่น้อง
โอ้มาฐานพี่น้อง
ตำหมูม่วงครับ
โอ้ ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก ป้า ใส่ใส่ซิมชัวซิมชัว
คุณเอาสิ
ออกมาตากออกครับพี่น้อง ทำไรแตกแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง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  สูบน้ำ เป็นเสื้อใบ รางหนูอันนี้เป็นบ่อแม่พันธุ์ปลาครับนี่ บ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิ่นที่เป็นเป็นสายธรรมชาติบ่แม่นบ่แม่นปลาหมันเนาะครับ อ๋อเนี่ยพี่น้องขั้ว ต้นบักนาว พวกบักข้อ มาทานพี่น้อง เอาผู้ใดอยากมากินเหล้ากับบ่าวคิวกับมาได้เด้อเล่นในเล่นหน้า หมอพงกับอยู่ครับทุกเสาร์อาทิตย์
จวดครับจวด ได้บังเหรอครับ
สองบังครับพี่น้อง เป็นบังไฟหกหุนสิบเส้น สี่หุนสิบเส้นใส่ไปเลยครับพี่น้องตามมือ บ่ได้กาอย่างไรครับมือบ่ได้ตวง ตีไปเรื่อยครับอย่าใจห้อน หกบังสามขนาดครับพี่น้องครับครับ ก็ได้ตีแง่นะครับตีเพราะมันอยู่ แค่นี้ก็ไม่แตกแล้วนะฮะ นี่ครับดิน ดินของเขาจะเป็น ดินแดงที่เป็นดินลูกรังกับโพนปลวกครับจอมปลวก เป็นโพนปลวกที่เป็นสีแดง เอามาผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ทุบ ใส่ได้ครับ ไอตัวตัวดินแดงนี่ต้องฮอนเนาะครับทุบแล้วก็ฮอนเอาหินเงี้ยออกเอาหินลูกรังออก แต่ว่าไอตัวดินปลวกนี่ไม่มีหินครับปลวกก็หินหรือในห้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ กากใส่เลยครับ ขึ้นบ่ขึ้นอยู่ดินนี่แหละครับเป็นไส้เป็นดินแห้งเนาะ ดินเปียกเพียงตะกี้ผมใส่เป็นดินเปียกครับพี่น้องได้เป็นได้หน่อยว้าขึ้น แต่มันไว้พ่อใส่อีกครับ ผมใส่การจำลงไปเลยอ๋อ เราพยายามจัดช่วงมันตรงๆครับ นี่ครับ ถ้าเขาตีหลายๆอันนี้คือมันตีมือมาแล้วมาตีเถี่ยเลยมันเลยดำแต่เขาตีแบบหลายๆเป็นตีดินอย่างเดียวเปลี่ยน ลอกสากจากตีดินสากตีมือกับงามแบบนี้ครับแบบขาวเงี้ยงามแบบเขาเห็นขายเลยพี่น้อง แล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายกับซุ่มใส่หางจวกใส่พี่น้องอะไรเบิ่งกันครับ นี่ครับหมอพงกำลังเหลาครับโอ้ยแตงหาง้
โอ
ว่าที่แข้งซื้อๆมันเบิ้งครับเพิ่นเดียวเมียบไว้ตะไดผู้ เอาเอาละพ่อนะ
มาฐานนะมาฐาน
อย่าเบาดีเนาะครับเบาดี อ่าสุดยอดครับ นี่ครับตะไลหมอพง แก้มือครับเปลี่ยนเป็นทอเหลืองขนาดสามหุนครับผม แก้มือเพิ่นจูดบ่ขึ้นรอบก่อนครับพี่น้องครับ เพิ่นจูดเพิ่นปล่อยแบบ
มาเป็นมวยครับ
มือใหม่ครับปล่อยมือใหม่
มาเป็นมวยเลยครับ
วันนี้ซ้อมแล้วเฮ็ดมืออ่อนๆคือยังใบของเพิ่นว่า เอาพี่น้องรอติดตามชมน้ำกันครับ เสียงเครื่องสูบน้ำบรรยากาศพี่น้องเอ้ยตรงไหนตรงหน้า มาเลาะมาเล่นน้ำกันครับพี่น้อง เอาสักนี้แหละครับรอติดตามต่อไปครับครับผมเรียบร้อยครับขึ้นฐาน กับหมอพงครับเรียงไหนหมอพงเดี๋ยวไปครับ
ผมกำลังแต่งใส่ครับ
บางห้องไปขึ้นฐานก่อนเลยพี่น้อง เอาหมอพงขึ้นก่อนนะครับเนาะ ครับแต่งตัวเรียบร้อยครับอ่าพร้อมแล้ว ขอให้ทีมงานหมอพงจงโชคดีโชคหมาน สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสองหนึ่ง ไป รูใหญ่รูใหญ่รูใหญ่ แก้วมาตรฐานพี่น้องดมควันคือเขา บุบบับบุบบับเพิ่นว่า อ่าสุดยอดครับปีดแล้วนี่ฐานใหม่ครับเป็นของผมครับ สีเป็นยังไงเนาะครับพี่น้อง แก้ไขเรียบร้อยครับ มาฐานพี่น้องมาฐานพี่น้อง น้องมาเล่น Fc มายามครับพี่น้อง เห็นแต่หัวเห็นแต่หัว ใส่มันบ่เข้าครับพี่น้อง
มิดมิดชีลีพี่น้อง
เต้า เอาเต็มมาอยู่แล้วพี่น้องฟังดีมาอยู่แล้ว โอ้ย มันหน่อยโพดพี่น้องมันหน่อยโพดเอาไหมเอาไหม มาที่บ่เอาแล้วพี่น้องแต่ว่า เฮ้ยมันยามบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวมันบ่ยาม
ขึ้นมาเนาะพี่น้อง
นี่
<laughs>
มาทานอยู่แล้วพี่น้อง มันต้องสมกับการรอคอย ใส่บ่ดี สามสองหนึ่ง
ดัน ดันไป โอ้โห ที่นี่เลย ที่นี่อย่างเดียวพี่น้อง
เทียมตัวละว่า อย่างซาซาตุ๊บ เมื่อกี้ก็บังไฟหน่อยไปแล้ว ผ่านบังหนึ่งบ่ผ่านบังหนึ่งครับบัดนี้ก็สิ ทำการจุดบังไฟตะไลเนาะครับเนาะ อ่าที่เป็น ท่อสี่หุน ตัวนี้ธรรมดาครับยาวสิบเจ็ดเซนบ่รู้บ่รู้ว่าสิเดินทางผ่านบ่ คือเราทำการเปลี่ยนท่อแล้วก็เพิ่มความหนาของกาวน้ำครับคือดอกก่อนมันไปไปบ่สุดเนาะครับเนาะ วันนี้เรามาลองเบิ่งมันสิเป็นจังได ทดลอง เดี๋ยวพัฒนาไปนำกันครับเบิ่งไปนำกันเรียนรู้ไปนำกันมันสิเป็นจังได อันนี้หัวระเบิดครับพี่น้องที่เขียนไว้ว่าแตกแยกอย่างชัดเจนครับ
แค่กลัวหลานใจมันนะมึงไปช่วยกันบังไฟเลย
อ่า สิพัน พันเป็นกาวน้ำหนึ่งนิ้วครับกาวน้ำหนึ่งนิ้วบ่รู้ลองเบิ่งบ่แม่นบ่รู้ลองเบิ่งว่ามันสิผ่านหรือบ่ผ่าน แล้วก็สามหุนแก้มือครับรอบก่อนทอขาดปีนตีลังกาตกลงทวนเปลี่ยนใหม่มาเป็นทอเหลืองหนาก็เก่าครับแล้วก็ใส่กาวน้ำคือเก่า อ่ามันสิเป็นยังไงครับให้กำลังใจในเด้อครับเด้อท่านมาคลิปแบบนี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องไม่เลาะลงท่งเนาะครับพี่น้อง ฝากเด้อฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจถ้ามักแบบนี้ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับผมเอาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับผมมาหอดหมองหอดวันแล้วครับพี่น้องมันสิเป็นอย่างไรมันสิเดินทางผ่านบ่ ตะไลสี่หุนครับ เป็นทอเหลือง
ซ้อมมาแล้วครับมื้อนี้ซ้อมมาแล้ว
พันกาวน้ำ กับหมอพงแก่มือปล่อยบ่ผ่านหลอกก่อนครับพี่น้องมันสิเป็นอย่างไรมาเบิ่งนำกันครับเอานะครับ
มาตรฐานของการเดินทาง
ไป
แจ๋ว
เกี่ยวดีองศาดีสปีดดีเขาคือที่ลี่ลูกเดียว อาฮ่าขาดแล้วครับ อีกวันลงมา ตับ สวยงามครับสวยงาม มาตรฐานครับพี่น้อง
บางนี้เอาห้าครับบางนี้
บางนี่เป็นหัวระเบิดด้วยครับ
รอเบิ่งดีๆครับพี่น้อง อยู่ที่กล้องของเขาแหละครับ รุ่มไปอ่ะรุ่มไป
ดันไฟดันไฟ
ยาวยาว
ดันไปดันไปครับผม
สุดยอดมาตรฐาน
มาตรฐาน เจ้า
อ้าวลอยลงมา
ครับ
ชมต่อเนื่องกันเลยตะไลของเบาพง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 
ผมเรียนไปสามรอบแล้วครับพี่น้องผมลาแล้ววังเฮียโลด
ว่าได้วันนี้ว่าได้จักเทียครับ พร้อมแล้วขอให้หมอพงจงโชคดี ขึ้นสูงสูงลงซาซาเอ้ยลงซาซาเอ้ยเวลาได้หลาย สามสองหนึ่งจนว่าจำฟ้าได้ยังสาม
เยี่ยม
เอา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 
ล่มล่มล่ม
ฮ่าฮ่า
บสวัสดีครับว้าสุดยอดของการเดินทาง สุดยอด
มาฐานครับ
สุดยอด
ครับ จังเล็กอะ มันสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
ปิดคลิปเลยครับพี่น้องถ้ามาคลิปแบบนี้ให้ฝากนี่นะครับช่องน้องไม่ช่องช่อง เลาะลงท่งเลาะลงท่งครับพี่น้องแจ๋วคือเก่ามือนี้มาปล่อยเปล่าตะไลมาจูดครับพี่น้อง กับมีบังไฟหาง ถ้าพี่น้องมาคลิปแบบนี้ฝากนี่นะครับฝากช่องน้องไม่ฝากเป็นกำลังใจ
กดไลค์กดแชร์ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้เนี่ยด้วยครับเด้
กดกระดิ่งน้ำด้วยครับพี่น้องนี่ครับที่หวังนี้ครับ
อ <laughs> ไปครับลาแล้วครับมาทาน สวัสดีครับ
<laughs>